สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับเทคนิคในการยกกระชับผิวนะครับผมเพราะตอนนี้ก็มีเครื่องออกมาในท้องตลาดค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วนวัตกรรมก็พัฒนาขึ้นเยอะเลยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็เลยมาชวนคุย แต่จะชวนคุยเกี่ยวกับเป็นภาพรวมเป็นคอนเซปต์มากกว่าการรักการดูแลในการยกกระชับผิวนะครับอย่างแรกเลย ปัจจุบันเนี่ยเทรนด์เนี่ยก็คือการใช้การ combination คือหลายเทคโนโลยีหรือว่าหลายเครื่องเสริมประสิทธิภาพกัน ในท้องตลาดเนี่ยจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยจะใช้เป็นกลุ่มของตัว focused ultrasound ร่วมกับตัว Monopolar RF คู่กันนะครับทำพร้อมทำใน session เดียวกันเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่าทำไมล่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย Skin Tightening Device หรืออุปกรณ์ที่ยกกระชับผิวนะครับจะมี สอง นวัตกรรมหลักเทคโนโลยีหลักๆหนึ่งคือ High Focus Ultrasound หรือว่ากลุ่มของ Ultrasound คือใช้คลื่นเสียงใช่ไหมครับ ก็คือกลุ่มที่ใช้ High Focus Ultrasound นะครับ จะเป็นกลุ่มใหญ่ๆ อาจจะแบ่งมันแบบมีจอ Ultrasound ซึ่งสแกนผิวได้นะครับเป็น Focus Ultrasound Macro Micro Dot อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับมีมีเช่นมีสแกน Visualization มีสแกนได้นะครับหรือว่ามีเป็นพวก Macro เอ็ม เอ็ม เอฟ ยู ซึ่งยังไงก็ตามก็จะจัดอยู่ในกลุ่มของพลังงานคลื่นเสียงหรืออัลตราซาวด์นะครับผมอันที่สองคือ Radio Frequency หรือคลื่นวิทยุนะครับ อ่าอันนี้เป็นหลักก่อนนะครับอ่าจะเห็นว่ากลุ่มนี้มันจะลงลงไปในชั้นผิวได้ในความระดับความลึกแล้วก็ target ของเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับผมยังไงคือกลไกของอัลตราซาวด์เนี่ยเขาจะเรียกว่าทำให้เขาจะโฟกใช้ใช้การปล่อยคลื่นเสียงเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยทำให้เกิดเป็นจุดพลังงานหรือว่า thermal coagulation point ที ซี พี นะครับจึ๊กจึ๊กจึ๊กในชั้นผิวแต่ละบริเวณซึ่ง จะสังเกตว่าเวลาทำตัว HIFU เนี่ยนะครับ อ่าตัวอย่างเช่นถ้าแบบมีจอนะครับก็คือโปรแกรมอ่า Ultra Ultherapy นะครับผมส่วนถ้าเป็น Macro and Micro Dot ก็จะเป็นกลุ่มของตัวโปรแกรม Ultraformer นะครับเป็นต้นนะครับจริงๆก็มีหลายอันเลยอาจจะเป็นยิงซึ่งการเทคนิคการลักษณะการปล่อยเป็น dot จืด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 หรือว่าเป็น dot ที่มาเรียงกันทีๆจนเป็นเส้นเขาจะเรียกว่า linear นะครับแต่บางอันก็จะบอกว่าจะปล่อยออกมาเป็นเส้นโดยตรงเลยก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคือ เป็นเทคโนโลยีในการที่เขาจะปล่อยพลังงานแต่เนี่ยครับมันจะเห็นว่าเวลาเราทำเนี่ย จะต้องใช้ สำคัญคือหลายระดับความลึกนะครับหลายระดับ ความลึกนะครับตัวอย่างเช่น ที่เราจะคุ้นๆคืออันนี้เป็นชั้นผิวก่อนเนาะผิวชั้นนอกผิวหนังแท้ dermis นะครับ ชั้นไขมันนะครับแล้วมันก็จะเป็นชั้นกล้ามเนื้อใช่ไหมแล้วมันจะมีชั้น SMAS ที่ ล้อมชั้นกล้ามเนื้ออยู่ตัวของ ตัว focused ultrasound เนี่ยเขาจะปล่อยพลังงานจุดพลังงานของที่เขา ที ซี พี เนี่ยนะครับวัตถุประสงค์หลักก็คือจะยกที่ชั้น SMAS นะครับพอพลังงานก็เกิดความร้อนขึ้นชั้น SMAS ก็หดตัวใบหน้าก็กระชับขึ้นนะครับเวลาทำหนึ่งนอกจาก SMAS แล้วเนี่ยถ้าเกิดคนกรณีคนไข้ chubby มากเนี่ยอาจจะใช้เป็นหัว หกจุดศูนย์ ซึ่งมันก็ถ้าเกิดเป็น linear mode เนี่ยมันก็จะสามารถช่วย เกี่ยวกับ fat ได้ด้วยนะครับก็ลด fat ได้ด้วยนะครับอ่า SMAS เสร็จละถ้าเราต้องการผิวชั้นบนๆล่ะนะครับจะช่วยยังไงนะครับก็จะใช้หัวที่เป็นลักษณะ หนึ่งจุดห้า สอง จนถึง สาม มิลก็จะได้ชั้นหนังแท้ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยการปล่อยพลังงานของเขาเนี่ยก็จะ พลังงานจะแบบไม่ไม่ได้ยุ่งกับชั้นหนังข้างบนนะครับจะเป็นหนังแท้หรือ dermis ดังนั้นเนี่ยก็จะได้ทั้งการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและการยกกระชับผิว จากการที่เขาไปหดชั้น SMAS แล้วการที่เขาปล่อยพลังงานลงไปชั้นหนังแท้ มันจะช่วยเกี่ยวกับการกระตุ้นคอลลาเจนของผิวด้วยนะครับส่วน อาร์ เอฟ หรือว่า Radio Frequency เนี่ยมันจะมีหลายแบบในท้องตลาดนะครับแต่ที่เราใช้ในการยกกระชับผิวเนี่ยจะเป็นกลุ่มของ monopolar นะครับ อันนี้ monopolar นะครับ อาร์ เอฟ นะครับชื่อ monopolar นะครับ อาร์ เอฟ จริงๆมันจะใช้ อาร์ เอฟ microneedle ซึ่งมีเข็มก็ได้นะครับ ตัว monopolar อาร์ เอฟ เนี่ยเขาจะทำให้เกิดมันจะปล่อยจื้อตรงลงมาเขาเรียกว่าเป็น bulk heating นะครับ ซึ่งมันจะ ทำให้เกิดการพลังงานเรดิโอคลื่นวิทยุเนี่ยพอไปเจอ impedance ต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นความร้อนขึ้นนะครับโดยตัวหลักๆของเขาคือจะเป็น bulk heating นะครับเป็นก้อนพลังงานความร้อน ดังนั้นเนี่ยเขาต้องมี cooling ที่ดีเพื่อที่จะปกป้องผิวชั้นบนไม่ให้ burn นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่า อาร์ เอฟ เนี่ยมันจะกินตั้งแต่ชั้นบนลงมาเลยนะครับ ตั้งแต่ ชั้นผิวตั้งแต่ชั้นแบบ dermis บนๆนะครับลงมาจนถึงได้ประมาณโดยเฉลี่ยประมาณ สามมิลลิเมตรนะครับ ส่วน จะเห็นว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยดังนั้นเนี่ยมันมันมันตั้งแต่บนๆลงมา ส่วน อาร์ เอฟ เนี่ยเพื่อยกกระชับอ่ายกกระชับผิวเพราะอะไร เพราะเขาไป tightening เอ้ยไม่ใช่โทษที HIFU เขาจะไป tightening ตัวเขาจะไปหดตรง SMAS ใช่ไหมครับมันก็จะยกผิวขึ้น ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ยกกระชับ ส่วนเนี้ยจะได้ความแน่นของผิว เพราะเห็นว่ามันเป็น heat ซึ่งเขาจะไป heat ที่ reticula cutis หรือว่า อาร์ ซี มันจะเป็นเส้นใยที่มันแนวแนวตั้งนะครับทำให้ผิวกระชับขึ้น ดังนั้นทำไมปัจจุบันถึงมีการใช้เทคโนโลยีทำ HIFU พร้อมกับ อาร์ เอฟ ไม่ใช่พร้อมสิ ต่อกันใน session เดียว เพราะ กลไกชั้นของผิวที่กลไกหนึ่งกลไกพลังงานต่างกัน สอง ชั้นของผิวที่เราต้องการในการดูแลก็แตกต่างกัน มันก็เสริมกันได้ใช่ไหมครับ คือ ทำ HIFU เพื่ออะไรเพื่อยกกระชับโดยเฉพาะชั้น SMAS นะครับชั้น dermis หรือว่าถ้าเกิดมี fat อะไรแบบนี้ก็สามารถใช้ตัวนี้ใช้ สี่จุดห้า สาม สอง เป็นต้นนะครับตอนนี้มันก็จะยกขึ้นมาละปื๊ดใช่ไหมครับ คราวนี้งาน firm ของผิวก็จะใช้เป็นกลุ่มของ monopolar อาร์ เอฟ monopolar อาร์ เอฟ ก็จะปล่อยพลังงาน ลักษณะก็จะร้อนๆหน่อย อันนี้จะจี๊ดๆเป็นจุดๆๆๆถ้าเคยเคยทำนะครับจะรู้สึกจี๊ดๆๆๆเพราะมันปล่อยเป็น ที ซี พี จุดๆๆๆๆลงมา แต่ อาร์ เอฟ เนี่ยจะแบบจืดจะเป็น monopolar จะเป็นความร้อนๆมากกว่านะครับ มันจะได้ firm ผิวชั้นบนๆตรงนี้ได้ดีนะครับ ดังนั้นก็คือได้ทั้งตรงนี้ยกกระชับ อ่า อันนี้คือความ firm ของผิว นะครับ อันนี้ก็เลยเป็น ที่ว่าปัจจุบันการดูแลเราจะเลยจะ combine การใช้กลุ่มของ ยกกระชับกลุ่มของ focus ultrasound ร่วมกับ อาร์ เอฟ หรือคลื่นวิทยุนะครับใน session เดียว จุดหนึ่งที่หมออยากจะแชร์คือว่าถ้าสังเกตว่ากลุ่มของพวกนี้เครื่องพวกนี้เขาจะต้องมีเทคโนโลยีที่จะ bypass คือจะไม่ให้โดนชั้นผิวชั้นบนๆนะครับ เพราะมันถ้าเราเราไม่ต้องการให้เกิดแผลใช่ไหมอ่าดังนั้นเนี่ยผิวความเรียบของผิวเนี่ยจะดีขึ้นในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดมันมีความ ไม่เรียบของ เช่นมีมีความไม่เรียบของผิว มีแผลมี scar มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กลุ่มของเลเซอร์จริงๆเนี่ยมันก็จะช่วยในเกี่ยวกับ tightening ได้นะอ่าแต่ของเลเซอร์เนี่ยเนื่องจากว่ามันจะต้องผ่านจากบนลงล่าง จะเห็นว่ามันจะทำให้เกิด injury หรือว่าเป็นเป็นเป็นแผลเล็กๆ เป็น fractional laser นะครับ ดังนั้นเนี่ย กลุ่มนี้ สมัยก่อนเนี่ยที่กลุ่มเทคโนโลยีพวกนี้ยังไม่ไม่นะเราก็จะใช้เลเซอร์นะครับเช่น fractional ซี โอ ทู fractional erbium ต่างๆ ในการที่เราจะใช้ tightening device ได้ระดับหนึ่งนะครับเราก็จะได้ความเรียบเนียนของผิวเพราะกลุ่มของเลเซอร์เนี่ยก็คือเลเซอร์ชื่อเลเซอร์ resurfacing นะครับเช่นสมัยก่อนเนี่ยจะใช้ full beam full full ablate fully ablate ซี โอ ทู เลย ซึ่งสมัยก่อนจะสัก สิบ ปี หรือว่าต่างประเทศฝรั่งนี่ก็ยังทำกันเยอะนะครับ คือกรอผิวชั้นบนออกไปเลย ก็จะได้ความเรียบเนียนและความยกกระชับได้ด้วยนะ เพราะพลังงานเขาจะเยอะมากเลยกรอจนไปถึงชั้นหนังแท้นะครับผม แต่ว่าปัจจุบันในของทำน้อยลงเพราะมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่ดีขึ้น ร่วมกับการที่ คนคนเอเชียคนไทยเนี่ยทำเนี่ยดำนานมากเกิด post inflammatory hyperpigmentation รอยดำหลังเลเซอร์เยอะนะครับอ่านะครับดังนั้นเนี่ยการดูแลเนี่ยก็เลยความ popular ก็เลยลดลงนะครับแต่ส่วนมากถ้าเกิดคนไข้มีความแต่แต่ส่วนตัวนะถ้าคนไข้พักหน้าได้นะครับผมไม่ได้ไปไหนร่วมกับการที่มีความริ้วของผิว เช่นมีความริ้วรอยต่างๆแบบนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บย่นย่นนะครับ ที่เป็นลักษณะของ fine line fine wrinkle static line อะไรต่างๆ ร่วมด้วยเนี่ยบางครั้งเนี่ยหมอก็จะ combine สามเทคโนโลยีนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นหลุมสิวอะไรก็สามารถใช้กลุ่มของเลเซอร์ ไม่ว่าจะเป็น fractional ที่เรารู้กันอยู่แล้ว fractional ซี โอ ทู ใช่ไหมครับ fractional erbium นะครับหรืออันใหม่ก็คือ fractional pico นะครับในการที่จะทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นได้อ่าพูดง่ายๆคือ HIFU มันได้ชั้นลึกใช่ไหม สี่จุดห้า สาม สอง อาร์ เอฟ ได้ตั้งแต่ หนึ่งถึง สาม ส่วนที่จะเกลี่ยผิวจริงๆเนี่ยเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งประมาณ หนึ่งจุดห้ามิลลิเมตรเนี่ยนะครับก็คือเป็นกลุ่มของเลเซอร์นะครับแต่ถ้าพักหน้าไม่ได้ใช้กลุ่มของตัวนี้กับ อาร์ เอฟ เนี่ยก็แทบจะไม่มีdowntime เลย ชมพูชมพูนิดนึงนะครับ วันรุ่งขึ้นก็ปกติได้เลย แต่ส่วนกลุ่มของเลเซอร์เนี่ยถ้าเป็นกลุ่มของ fractional laser เนี่ยอาจจะต้องมีแดงๆ อย่าเพิ่งโดนน้ำยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอาจจะมีแดงๆ สัก สามถึงห้า วันเป็นต้นนะครับ นี้ก็มาแชร์เกี่ยวกับ จริงๆ เป็น recap ซะมากกว่านะครับเกี่ยวกับการใช้เพราะเครื่องมันเยอะมากนะครับอาจจะไม่ได้mention ถึงตรงนี้นะครับคือการยกกระชับปัจจุบันเนี่ยก็คือใช้ สอง กลไกหลักๆ ก็คือตัวอัลตราซาวด์นะครับกับเรดิโอส่วนมากจะทำ combine กันนะครับผมก็คืออัลตราซาวด์ ซึ่งมันจะได้ลงชั้นผิวชั้นลึกชั้น SMAS สี่จุดห้า ใช่ไหมครับยกกระชับผิว แล้วก็ได้ dermis ได้ด้วยสองจุด สองจุด สาม สอง หนึ่งจุดห้า เป็นต้นนะครับ ส่วน อาร์ เอฟ Microneedle เนี่ยเขาจะปล่อยพลังงานเป็น heat bolting bolt bolting นะครับ เป็นก้อนพลังงานความร้อนนะครับ ซึ่งมันจะได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดสามมิลลิเมตรนะครับ มันจะได้firm ผิว ตัว focus ultrasound จะได้ยกผิว นะครับผมลักษณะนี้นะครับดังนั้นเนี่ยการ combine กันก็ได้ผลดียิ่งขึ้นนะครับแต่อันนึงที่หมอว่าก็ยังมีประโยชน์แล้วก็ได้ผลดีคือการใช้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มของเลเซอร์นะครับเลเซอร์มันก็จะได้ผิวชั้นบนความเรียบของผิวครับนี่ยกผิวใช่ไหม firm ผิวแล้วความเรียบของผิวเนี่ยอาจจะใช้กลุ่มของตัวเลเซอร์เสริมประสิทธิภาพได้ด้วยที่ใช้อยู่ก็จะเป็นกลุ่มของ fractional ซี โอ ทู นะครับแต่ต้องดูแลอาจจะไม่ต้องใช้แรงมากเพื่อ combine กันนะครับหรือว่าเป็น fractional picosecond laser จะได้ความเรียบเนียนของผิวได้ด้วยนะครับอันนี้ก็มาแชร์กันเกี่ยวกับเทคโนโลยีการยกกระชับผิวที่มีใช้มีมาเยอะมากนะครับช่วงนี้อาจจะเลือกใช้ให้เหมาะกับสภาพผิวเป็นต้นนะครับหากใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์คำถามไว้ได้นะครับผมขอบคุณมากครับ